ให้หนูเข้ามานี่ซะ จะพาไปดูของเด็ด แค่เดินไป ที่พัดลมแล้วเปิดฟ้ามมันอยู่ไหนเดี๋ยวตีนกดลงไป พอเปิดพัดลมมันก็จะเย็นออกซะและฉันจะพาเธอไปสวรรค์ ฉันจะพาเธอไปสวรรค์ การเกริ่นต้นคลิปเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเราจะมาเกริ่นกัน เอาละครับผมเราก็มาอยู่กับคั่วกลิ้งแล้วก็ข้าว เออนั่นแหละเออนั่นแหละ ก็ไม่มีหรอกจะมากิน <laughs> มันต้องสนุกแน่ๆเลยกินข้าวเนี่ยก่อนที่เราจะมากินข้าวเราต้องไปล้างมือก่อน เอาละเดี๋ยวไปล้างมือ โอเคเราก็ล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเทก็จะมาเทคั่วกลิ้งลงไปทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่ามันมันเยอะกว่าข้าว เทลงไปเทลงไปเทไปเท เทเออโอโอโอเคแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตูดไหม รู้ว่ามันเผ็ดก็จะกินอ่ะเนาะมาเริ่มกันเลย เอาละฮะการกินแบบผมต้องใส่ข้าวน้อยๆใส่กับเยอะๆโอเคสามสองหนึ่ง โอ้ยเหี้ย โอ้น้ำ น้ำ น้ำจ๋า น้ำ ตู้เย็นมีไหม มีตู้เย็นมีเว้ยครัวสวรรค์ ประตู น้ำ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  เปิดไม่ได้ โอ้ อ่า โอ้ยขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ยังมีน้ำให้เรา สุดยอด มาแค่นี้แหละโอเคบ๊ายบาย จุ๊บ